เจ็ดแค่เจ็ด
อะไรอ่ะ
มันหมายความว่าแค่เจ็ด
ไส้เจ็ดคือจะเล่นกล่องจุ่มไหมกล่องละหนึ่งร้อย
เอา จะเล่น
น้องพิมตัดสินใจจะเล่นกี่กล่องครับ
ทั้งหมดมากกว่า
ห้ากล่องเลยนะ
ป๊าป๊ามีห้ากล่อง
โอเค ไป
งั้นจะแค่เหรียญสิบเหรียญสิบ
เอาเหรียญสิบมา
สิบเหรียญ
สิบเหรียญ
สิบเหรียญต่อหนึ่งกล่อง
ต่อหนึ่งกล่อง
เหรียญสิบเหรียญสิบเหรียญ
เห็นไหมครับ
เหรียญเหรียญสิบเหรียญเหรียญสิบเหรียญสิบ
เอาเอาไป เอามาสิบเหรียญก่อนเอาวางไว้ตรงนี้นะ
หนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญสี่เหรียญห้าเหรียญหกเหรียญเจ็ดเหรียญแปดเหรียญเก้าเหรียญสิบเหรียญ
สิบเหรียญ โอเค จ่ายตังค์ให้ป๊าป๊าทำไมครบนะหล่นอยู่นะน้องพิมพ์จะเลือกกล่องไหนเป็นกล่องแรก จะเลือกอันไหนเป็นอันแรก
น้องพิมดูให้ครบสี่กล่องห้ากล่องแล้วนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าอันไหนเป็นอันแรก
อันนี้คืออะไร
ไม่ไม่รู้เลยนึกเหมือนกัน
เอาอันนี้
อันนั้นนะเอาเลือกแกะ
ไม่เอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ดีกว่า
เอาเอาเอาแกะเอาไปเลยแกะเลย
เลือกกล่องใหญ่สุดเลยจ้า
นม
ตรงนี้เป็นนมครับ
เด
นมล้วนๆเลย เป็นนมน้องพิม
จะอีกสิบอันหนึ่งสองเหรียญสี่เหรียญห้าเหรียญเลย
อ่ะกล่องไหนเลือกเลย อยากได้กล่องไหนก็เลือกเอา
ตรงไหนที่เปิดไปแล้ว
ไม่รู้อยากได้อันไหนก็เอาอันนั้น
อันนี้
โอเค แกะกันเลย
ไม่ได้ใช้มือถือมีดบอกมั้งใช้ที่มือบอกพ่อ
อืม
อ่าอันนี้คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้
อึ๊บอึ๊บ
คืออะไร อะไรอ่ะ
เออ
อะไรอ่ะ
คืออะไรลูก
คืออะไรลูกเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
แปลกๆเลย
โชว์โชว์โชว์กันด้านหน้าหน่อย
โชว์โชว์โชว์หน่อยลูกไปโชว์กล้องหน่อยว่าคืออะไร
ไหนกล่องจุ่มกล่องที่สองได้อะไรครับอ่าได้ซิมเขาเรียกว่าซิมโทรศัพท์นะ ได้ซิมโทรศัพท์จ้า สนใจไหม
ตัวมีไหม
สนใจซิมโทรศัพท์ไหมไม่สนครับ
สนสนใจไหมนี่เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
เอา
เอา
เอาอันนี้เก็บไว้ เอาอีกสิบเหรียญ
ส่งอีกไหมเหลืออีกสามกล่องเล่นอีกเหรอโอ
สองเหรียญ
เอาเล่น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 
สามเหรียญสี่เหรียญห้าเหรียญหกเหรียญเจ็ดเหรียญแปดแปดเหรียญเก้าเหรียญสิบ
้ โอ้โห
อะไร
โอเคสิบเหรียญใช่ไหมเลือกเลยครับ
เก็บตังค์แล้วกัน
อันไหนก็เลือกเลยอยากได้อันไหนเลือกเอา
โอเค อดทนเก่งจริง
เลือกอันไหนเอาไม่เลือกเอาเลือกอันไหน
เอาเลือกเลยเลือกเลย
เลือกเลยอยากเลือกอันไหน
อันนี้เอาไว้อันสุดท้าย
เอาอันไหนเลือกเลยเอา
อันนี้
เอาแกะ
อัน
อันนี้เราน่าจะไม่เอาไม่เขียนเหมือนอะไรสักอย่าง
อ่า
อืม
อันนี้จะเอา
อ่ะ
แกะแกะแกะไหนก่อนแกะไหนก่อน
เอาอันไหนเอาอันไหน
อ้าว
เอาอันนี้มา
เอาตั้งใจก่อนตั้งใจก่อน
มามามาถ้าตัวก็ต้องแกะเองนะเมื่อกี้บอกแกะให้ไหนเอาละแกะทางไหนมามาแกะทางนี้เนาะ
ตั้งใจดูก่อน ตั้งใจดูก่อนว่าคืออะไร
ใหญ่
อืม
น้องว่าหนามาก
อุ๊ยอะไรอ่ะห่อหนาแน่นจัง
ไม่ใส่ก็แตก
คืออะไรอ่ะแก้วเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวไอ้บีมเนี่ยเอาเอง
น้องพิมคิดว่าคืออะไรลูก
ไม่คิดว่าอะไรสักอย่าง
อย่าบังกล้องป๊าป๊าแกะบนโต๊ะ
อ่ะ อันนี้นะ
ของเล่น
เฮ้ยได้ของเล่นอีกแล้วเหรอ
ของเล่นเหรอ ของเล่นคืออะไรอ่ะลูกข่างเหรออุ๊ยกล่องนี้แกะยากผิดปกติ
เอาเอาเลยแกะเอง
เนี่ย ห้าหกไม่อีกอ่ะ
เอ้าอะไรอีกอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ มีอีกหลายชั้นจัง เฮ้ย อันนี้คืออะไรทำไมห่อหลายชั้นจังอ่ะ
เอามาแกะให้ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคืออะไรเนี่ยเก่งไหมคืออะไร
มองเห็นแล้ว มันมีเหมือนตัวแซดผมก็ไปเจ็บก็เจ็บ
อะไรอ่ะ
ก็หมายความว่าแซดเจ็บ
ไส้เจ็ดคืออะไร
พูดถึงว่าไอ้โม่ว่าคนแซดเจ็บ
เฮ้ย
นี่ใช่เหรอ
เฮ้ย
ใช่เหรอ
เพราะว่ามัน
เดี๋ยวป้าป้าขอป้าขอชีวิตก่อนนะ
เอามือออกก่อนนะ
แล้วทำไมถึงห่อหนาขนาดเนี้ย
ไม่ใช่มั้ง จะเป็นไปได้ไง มันจะมาได้ไง
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอาขออีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอพออีกแล้วเหรออะไรมาเดี๋ยวป้าให้ป้าแกะให้นะ
อีกแล้วเหรอนี่ห่อหลายชั้นกันไปไหม
เฮ้ย โอ้โหอดใจไม่ไหวแล้วครับ
อยากรู้ว่าคืออะไรเนาะ
สนใจแล้วครับกล่องนี้เริ่มสนใจแล้วครับ
ดีนะที่เอาฝั่งนั้นอะ
เฮ้ย
คืออะไร
เห็นเส้นเจ็ดจริงๆอุ๊ยสนใจเป็นพิเศษเลยครับกล่องนี้
ต้องเขียนที่จะทำไม เอาลองเปิดดูสิเปิดได้ไหม
ไม่ออก
อืมป๊าป๊าก็ไม่เคยเปิดนะ
โอ้โหไม่เห็นไม่เห็น
ไอ้โม่ไอ้โม่ไอ้โม่
โอ้ยขนลุก เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
ไอ้โม่
คืออะไรอะลูก
ไอ้โม่
ตาฝาดเปล่า
ของจริงหรือเปล่า
ของจริง
เฮ้ย สีนี้สีอะไรอ่ะ
ใช่ไหม
พี่ว่า
ชอบอันนี้เหรอ
ไอ้
เฮ้ย
ไอ้โม่ไอ้โม่
เก่งไหมป้าแกะให้ไหมป้าแกะให้ไหมป๊าป๊าก็ไม่เคยแกะนะอันนี้ซื้อ
เขาสามารถที่จะได้หรอ
ครั้งแรกเลย
ตกลงกล่องสุ่มเป็นไอโม่
นี่เราส่งในโม่กันเหรอเนี่ย
เป็นไปได้เหรอ แล้วอีกสองกล่องทำไงอะแกะไหมเนี่ย
นี่สังเกาะแกะ
โอเคต่อโอเค
โอ้ยจะไม่มีวันจะแพ้.